S S D Solid State Drive เป็นอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลที่ใช้ชิป Flash Memory แทนจานหมุนแบบ Hard Disk H D D ทำให้สามารถอ่านเขียนข้อมูลได้เร็วกว่า และมีขนาดเล็กกว่า จึงได้รับความนิยมมากในปัจจุบันเนื่องจากประสิทธิภาพที่ดีกว่า H D D อย่างเห็นได้ชัด S S D เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดย Solidtek ซึ่งใช้แรมแทน Flash Memory ก่อนที่ Toshiba จะนำ Flash Memory มาใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ S S D ในยุคแรกมีความจุต่ำและราคาแพงเพราะใช้ NOR Flash ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า M System เปิดตัว S S D ที่ใช้ NAND Flash ซึ่งมีความจุสูง และราคาถูกลงทำให้ S S D เริ่มได้รับความนิยมแต่ใช้เวลานานกว่า ยี่สิบ ปีในการพัฒนาเทคโนโลยีความจุ และราคาให้เหมาะสมสำหรับการใช้งานทั่วไป ข้อดีของ S S D ใช้ Flash Memory ทำให้การอ่านเขียนไฟล์ได้เร็วกว่า H D D เหมาะสำหรับระบบ O S โปรแกรมและเกมไม่มีชิ้นส่วนที่ขยับเขยื้อนทนต่อการกระแทกขนาดเล็กประหยัดพื้นที่ในเครื่องคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊ก ข้อเสียของ S S D ราคาแพงกว่า H D D เมื่อเทียบกับความจุอายุการใช้งานสั้นกว่า เนื่องจากเซลล์ Flash Memory เสื่อมสภาพเมื่อใช้งานบ่อยๆ S S D มี สาม ประเภทหลัก SATA S S D เปิดตัวปี สองพันเก้า โดย Intel กับ Micron พัฒนาได้ร่วมกันปัจจุบันความจุสูงสุด สี่ ที บี ใช้พอร์ต SATA มีขนาด สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า นิ้วเหมือน H D D ความเร็วในการอ่านเขียนประมาณ หกร้อย เอ็ม บี พี เอส เป็น S S D ที่ช้าที่สุดในตลาด S S D ใช้พอร์ตเปิดตัวในปี สองพันสิบเอ็ด ความจุสูงสุด แปด ที บี เช่นเดียวกับการ์ดจอขนาดใหญ่ และไม่ค่อยนิยม เอ็ม สอง S S D นิยมมากติดตั้งกับพอร์ต เอ็ม สอง ขนาดเล็กประหยัดพื้นที่ มีความเร็วสูงถึง สามพันห้าร้อย เอ็ม บี พี เอส แบ่งเป็น เอ็ม สอง SATA และ เอ็ม สอง NVMe เอ็ม สอง SATA Serial Adapter เจ้าแรกเปิดตัวในปี สองพันสิบสาม ความจุสูงสุด สี่ ที บี Interface ใช้ SATA หรือ Advanced Host Controller Interface ทำให้เชื่อมต่อได้กับพอร์ต SATA บนเมนบอร์ด หรือผ่านอะแดปเตอร์ เอ็ม สอง เป็น SATA ความเร็ว มีความเร็วสูงสุดประมาณ หกร้อย เอ็ม บี เอส ในการอ่าน และเขียนข้อมูลขึ้นอยู่กับการใช้งานและรุ่นของ S S D รองรับทำงานได้กับเมนบอร์ดที่มีพอร์ต เอ็ม สอง SATA หรือหากใช้อะแดปเตอร์ เอ็ม สอง to SATA เอ็ม สอง NVMe Non Volatile Memory Express เจ้าแรกเปิดตัวในปี สองพันสิบห้า ความจุสูงสุด แปด ที บี Interface ใช้ NVMe Protocol เพื่อเชื่อมต่อกับ Peripheral Component Interconnect Express เพื่อประสิทธิภาพสูง ความเร็ว มีความเร็วในการอ่านและเขียนข้อมูลสูงมากเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม บี เอส ขึ้นอยู่กับรุ่นของ S S D และจำนวนช่องเลนส์ได้ถึง สี่ เลนส์ รองรับต้องใช้เมนบอร์ดที่มีรองรับ เอ็ม สอง และการใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพต้องเชื่อมต่อกับช่องที่มีเลนส์พอสมควร เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สี่ ความแตกต่างหลัก ความเร็ว เอ็ม สอง NVMe มีความเร็วสูงกว่า เอ็ม สอง SATA อย่างมาก โดยเฉพาะในการอ่านและเขียนข้อมูล การเชื่อมต่อ เอ็ม สอง SATA เชื่อมต่อผ่าน SATA ในขณะที่ เอ็ม สอง NVMe เชื่อมต่อผ่าน ซึ่งเป็นช่องทางที่มีความเร็วสูงกว่า การรองรับเมนบอร์ดต้องมีสาย เอ็ม สอง ที่รองรับทั้ง SATA และสำหรับการใช้งาน เอ็ม สอง SATA หรือ เอ็ม สอง NVMe ตามลำดับ ในอนาคตมีการพัฒนา SSD เอ็ม สอง N Gen ห้า ที่มีความเร็วอ่านเขียน สอง เท่าจาก Gen สี่ และมีราคาแรงกว่าพอสมควรแถมมี heatsink ด้วย เพราะว่าการที่ความเร็วอ่านเขียนสูงย่อมมากับอุณหภูมิที่สูง